สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Ranch Simulator นะครับ จากครั้งที่แล้วของเราทำโหมดฝึกสอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านหายไปหนึ่งหลัง ได้เล้าไก่มาหนึ่งเล้า เล้าไก่ขนาดเล็ก แต่มันดูไม่ไฮโซเลยอะเราอยากได้ก็คือเล้าไก่พรีเมียม มันใช้แผ่นไม้ทั้งหมด หกสิบห้า โลหะอีก สามสิบห้า โลหะน่าจะมีขายอยู่ ส่วนไม้ก็น่าจะตัดแถวนี้ได้ แล้วไก่ของเราอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งตัวหนึ่งอะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหาย หายไปไหนเอ่ย ไก่จ้า ไก่จ้า ไก่แจ้ ไก่แจ้ อ๋อ อยู่ตรงนี้เจอแล้ว อย่าออกไปไกลมากเพื่อน กลับมาก่อน กลับมากลับมา นี่อยู่นี่ กรงเดี๋ยวเปิดให้ โอเค เข้าไปข้างในก็ได้นะเพื่อน อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องไปหาซื้อของก่อน ซึ่งถ้าเราเดาไม่ผิดนะ ร้านฮาร์ดแวร์น่าจะขายเหล็กอยู่ เราจะไปร้านฮาร์ดแวร์ก่อน แล้วค่อยมาซื้อไก่ละกัน ไปกันเลย let's go บึนบึนบึนอุ้ยขับอย่างเชี่ยวชาญ แล้วก็อะไรเอ่ย กวางเหรอ จะชน จะชน ชนกวาง <laughs> ชนไม่ได้อ่ะ นี่ไงในที่สุดเราก็มาถึงแล้วร้านฮาร์ดแวร์ แฮดจอดตรงนี้นี่แหละ ร้านฮาร์ดแวร์ เครื่องช่วยขาย สิ่งที่เราต้องการก็คือโลหะ มีแต่แผ่นโลหะ เอาไปก็ได้มั้ง น่าจะเหมือนกันแหละ โต๊ะเลื่อยหรูมันเจ็ดร้อยเรามี เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> คุณผู้ชม เฮ้ย เรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดหรอ จำได้ป่ะ ตอนนั้นเราดูเงินของเรามีแค่หกร้อยกว่าบาท แต่ซื้อเลื่อยไม่ได้ ซื้อไม้แล้วกัน ขี้เกียจไปตัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค จำนวนเจ็ดนี่แหละ ซื้อไป เช็คเอาท์ เสียไปแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหลือเงินอีก สี่ร้อยสี่สิบสี่ เฮ้ย เลขดีแฮะ ถ้าอย่างนี้เราไปซื้อไก่กันดีกว่า <laughs> มืด มืดสนิท ไฟฉาย ไฟฉาย โอเค เรามีไฟฉายไม่ต้องกลัว ขึ้นรถ นี่ เราก็ยังใช้ไฟฉายของเราอยู่ แต่ถ้าจะไม่ผิด เราเปิดไฟหน้ารถ โอ้ย สว่างกว่าจริงด้วย ไฟหน้ารถ รีบไปซื้อไก่แล้วกลับบ้านไปนอนดีกว่า ขอโทษนะครับ มองหน้าแบบนี้สงสัยยังไม่ปิดฮะ <laughs> เรามาซื้อไก่ เรามีสองตัวแล้ว ซื้อไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไปอีกห้าตัวเลยแล้วกัน แล้วก็สิ่งสำคัญ ข้าว เราต้องมีข้าว เอาไปสักสองกระสอบ เสียไป <laughs> สามร้อย <laughs> ไม่เป็นไร เรายอมลงทุน ขยับรถมาสักหน่อยจะได้ขึ้นง่ายๆ เออ ถุงกระสอบข้าว กระสอบข้าว อ๋อ เราลืมเอาตะกร้าออก จะใส่ไปหมดเปล่าเนี่ย ใส่กระสอบข้าวไปก่อน แล้วก็ไก่ตัวที่หนึ่ง โอ้ เหยียบตะกร้าได้ <laughs> มันจะตกหรือเปล่า คุณผู้ชม ดูนะ ให้มันเหยียบตะกร้าไว้ วาง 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 หันหน้า หันหน้าออกข้างหลัง โอเค ครบแล้ว ห้าตัว โอ้โห แสงส่อง มองไม่เห็น ปิดท้าย ขึ้นรถ สตาร์ท กลับบ้าน แล้วก็ขอไปทางลัดละกัน บึนบึนบึน <laughs> ทะลุป่า ทะลุป่าไปหาฟาร์ม แอดมาถึงแล้วครับ มาถึงฟาร์มตัวเองแล้วครับ แล้วก็ ทำเหรอ ไม่ทำ <laughs> นอน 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 จะนอนแล้ว โอ้ <laughs> ตื่นเช้า ตื่นก็เช้า ติด ปิดไฟฉาย ปิดไฟหน้า ใช่แล้ว เราลืมจริงด้วย ลืมของสำคัญ ปล่อยไข่ก่อน <laughs> เราลืมเอาเหล็กมา <laughs> คุณผู้ชม เร็วเร็วเร็วจะเหยียบไข่แล้ว ร้านฮาร์ดแวร์ ตรงไปเลยแล้วกัน เร็วๆหน่อย อุ้ย เจอแพะ เจอแพะ ชน ชน ปึ๊ก โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 เราชนมัน รถชนเลยนะ ทำไมเราปิวอ่ะ เออ ขอโทษนะครับ เมื่อวานผมลืมเหล็กครับ อ้าว ไม้ด้วยเหรอครับ <laughs> ขอโทษนะ ผมลืมเอาของออกอ่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนว่าของ ว้าย หมี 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 หมีมาได้ไง เดี๋ยว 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 เราชนกวางหรือเปล่าหมีเลยมา แอด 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 ถ้าจะไม่ผิด ปืน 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 เรามีปืนอยู่ หัวหมี เออ เดี๋ยวก่อน บรรจุกระสุน <laughs> ลืมเติมกระสุน <laughs> เทออกมา ใส่ไปหนึ่งลูก ปึ๊ก เตรียมตัว ยิง ยิง ตายยัง ปึ้ง ปึ้ง เฮ้ เฮ้ย อยู่ๆก็ได้หมี เติมกระสุน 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 กด E เพื่อถลกหนัง E ค้าง โอ้ย ได้เนื้อ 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 เฮ้ย เนื้อหมี ใส่หลังรถไปก่อน <laughs> เนื้อหมี <laughs> เราได้เนื้อหมีมา เดี๋ยวก่อนนะ ตะกร้า ตะกร้า กด E เพื่อหยิบใส่ อ๋อ คลิกซ้ายเพื่อหยิบขึ้นมา <laughs> ไม่ใช่ เราจะเอาใส่ตะกร้า อันนี้มันตะกร้าใส่ไข่ มันใส่เนื้อหมีไม่ได้ แล้วก็ต้องไปเอาเหล็กด้วย เหล็ก เหล็ก เหล็กคือสิ่งจำเป็น กล้าวางบนนี้ได้ไหม ปิด ปึ๊ก <laughs> เหล็กทะลุ เหล็กทะลุ กลับบ้านทางลัด <laughs> ลงตรงนี้ โอ้ย โอ้ย ทาง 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 นี่ไง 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 ไม่ชนตรงๆครับ ชนแบบอ้อมๆหน่อย อุ้ย โอ้โห อันเนี้ยชนตรงๆเลย รถสไลด์ รถถลายดีกว่า <laughs> ไม่ใช่รถสไลด์ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการคราฟนี่ครับ อืม เอาไว้ เอาไว้ข้างๆเรา ไก่ ไก่ เอาไว้แถวนี้แล้วกัน ปึ้ง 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 เศษ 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 เศษที่ไหนอะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย เออ ไม้เราก็ลืมอย่างหนึ่ง สมมติว่าถ้าเราเอาของออกอะ เราจะเอาไม้ใส่ได้หรือไม่ เดี๋ยวก่อนนะ เรามีไม้อยู่นี่นา เราลองตรงนี้เลยดีกว่า เอามาเอามา เต็ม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 ถ้าเราเอาใส่เฮ้ยเอาใส่ได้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 เพื่อน เราเอาไม้ใส่ได้ เดี๋ยวกลับมาใส่ไปก่อนเจ็ดชิ้น อ๋อวางทับกันได้เหรอ เพิ่งรู้อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะวางทับกันได้สูงขนาดไหน ประมาณสามชั้นถ้าเราเอาวางไว้ฝั่งเดียวเลยอะมันจะหนักครับไปฝั่งเดียวเลยหรือเปล่า ใส่เข้าไปใส่เข้าไปวางไว้ฝั่งซ้ายเฮ้ยฝั่งขวาวางไว้ฝั่งขวาเมื่อกี้มันวางได้สูงสุดสามชั้นแต่ถ้าเราขึ้นมาข้างบนนะ โอ้วางต่อได้ <laughs> ทำไมมันชอบเล่นพี่ทำไมถึงมาชอบเล่นพี่เลนอะไรขนาดนี้ นี่นี่ <laughs> เออสุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ประมาณห้าชั้น โอเคไป <laughs> เดี๋ยว <laughs> วางก็ฝั่งเดียวเลย เรามีน้ำหนักคนทวงอยู่ฝั่งนึง <laughs> ไปทางลัดไปทางลัด <laughs> เราต้องไปทางลัด น้ำมันเหลือครึ่งเดียวแล้ว โอ้ยโอ้ยใส่ไม้ใส่ไม้เข้าไปสิบชิ้น ทำไมเราไม่จอดรถใกล้ๆนะ <laughs> สงสัยเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะเราซื้อมาแปดสิบใช่เปล่า อ๋อมันไม้มันได้ชิ้นละแปดเราซื้อมาอ๋อเราซื้อมาไม่ครบขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกสอง เหมือนรู้ว่าต้องการแค่สอง อีเปิดมีบ้านให้พวกหนูแล้วนะ แล้วก็ บ้านหลังเก่าครับ เดี๋ยวทำลายเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนมันได้ไม้คืนด้วยเหรอ แล้วก็ไข่ อุ้ยไข่ไก่หนึ่งฟอง ได้ไข่ไก่ด้วย วางก่อนเลยหยิบตะกร้ามาแล้วก็เอาไข่ใส่เข้าไป อีใส่ไข่ มีประตูตรงนี้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เราตั้งผิดอ่ะ <laughs> เพื่อ มันต้องหมุนอีกด้านหนึ่งหรือหรือ <laughs> มันได้คืนครบหรือเปล่าเหมือนจะได้ไม่ครบ เดี๋ยวดูเลขก็รู้แล้วเลขสามสองได้คืนละสิบเจ็ดตั้งไว้ตรงนี้ตั้งไว้ตรงนี้ไม้จะพอไหม <laughs> โหเจ็ดชิ้น ไม้มันหายไปครึ่งหนึ่งเราต้องตัดเพิ่มครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่น่าเลย โอ้ยเหล็กขาดสามเหล็กขาดสามไม้ขาดอีกเท่าไหร่อืมยี่สิบยี่ห้ายี่หก ตู้ครับผมมาซื้อของซื้อเหล็กมาหนึ่ง เดือนนี้มาได้ทั้งหมดสอง <laughs> ไม่พอ เงินไม่พอ แค่นี้ก็ไม่พอแล้วอ่ะไม้ไม่ได้เลยสักแผ่น <laughs> เอาเหล็กเอาเหล็กอย่างเดียว เหลือเงินสิบสี่เหรียญ <laughs> เหลือเงินสิบสี่เหรียญ ไม่น่า คิดแล้วเศร้า โอเคเหล็กพร้อมแล้วเหล็กครบแล้ว ไก่ไม่มีเล้าอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ไข่ไก่เหรอ ไก่มันเริ่มออกไข่เรี่ยราดแล้ว <laughs> ออกไข่เรี่ยราดทุกคน <laughs> เออ เราเก็บไข่ไปขายก็ได้นี่นา ไม่เป็นไร ไหนๆก็ทำแล้ว ทำให้มันสุด <laughs> ทำให้มันสุด ไม้ท่อนสุดท้ายตัดไป เรียบร้อย หุย ในที่สุด ในที่สุดก็เสร็จสมบูรณ์ อ๋อ มีไก่อยู่ข้างในตัวหนึ่ง เปิดเลย เปิด เปิด เปิดออก แล้วก็หยิบน้ำมา อืม น้ำ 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 หัวก๊อก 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 ต้องหันออกมา เอาไว้ข้างในเลย แล้วก็อีกอันหนึ่ง น้ำคุ น้ำคู่ <laughs> ต้องตั้งตรงนี้ติดตั้ง นี่ใกล้ๆน้ำ วางลงไป เท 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 เรียบร้อย เรียบร้อย เข้าทางหน้าบ้านนะลูก <laughs> แต่ลูกพ่อ เข้าทางหน้าบ้าน เดี๋ยวเปิดหน้าบ้านให้ <laughs> เอาละ เราขอหนีไปนอนแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ มาแล้ว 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 ไก่ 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 ไก่อยู่ในเล้าหรือเปล่า อาหาร อาหารอยู่ข้างในเล้านะ ข้างนอกก็มี เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้เผื่อมีคนอยากเข้าข้างหลัง <laughs> ตอนนี้ภารกิจหลักของเราก็คงจะเป็นไล่เก็บไข่ เก็บ <laughs> ไข่มาอยู่ตามทางแถวนี้แหละ <laughs> หา หาดีๆ เงินทองทั้งนั้นเลยไข่ นี่ไข่ ไข่ตรงนี้ก็มี อุ้ย ตรงนี้ก็มี นี่ เก็บมา เก็บมา มีอีกไหม มีอีกไหม <laughs> มีไข่อีกไหมเอ่ย เก็บไข่เสร็จก็ต้องจับไก่เข้าเล้า ปล่อยไว้แบบนี้มันไม่ค่อยเข้ากัน <laughs> ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าเหรอ อ่ะ นี่ เข้ามาข้างใน ตัวนี้ด้วย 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 เข้ามาข้างใน ปีด ปีด ห้ามออก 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 ไม่ให้ออก <laughs> นี่ <laughs> ตัวนี้ก็ นี่ เข้ามาข้างใน ปิด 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 ปิดยังไง นี่ จับไปไว้ข้างใน จับไปไว้ข้างใน อ๋อ เดี๋ยว มันออกมาได้ไงอ่ะ อืม เข้าไป เข้าไป เข้าไปข้างในซะ <laughs> เข้าไป เข้าไป เข้าไปให้หมด ส่วนตัวนี้เรามาเข้าฝั่งนี้แล้วกัน ปิด ปิด ห้ามออก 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 ขี้เกียจตาม ตอนแรกเราว่าเราจะไปล่าสัตว์นี่นา เกือบลืมเลย ไปลุยกันในฟาร์มล่าสัตว์ <laughs> ในจุดล่าสัตว์เราไปลุยกันเลย นักล่า <laughs> ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่เอามาไต่เขา <laughs> บึ้งบึ้งรถจี๊ปไต่เขา <laughs> มันเรียกว่ารถอะไรเนี่ย แอด <laughs> ขึ้นไม่ไหวอ่ะ เออ ในที่สุดขึ้นได้ แต่มันมีทางขึ้นของเขาอะ <laughs> เราไม่มา นี่ทางขึ้นของเขาเราเราจะต้องอ้อมมาตรงนี้ แต่เราไม่อ้อมเราตรงเลยอ๋อใครครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เออสวัสดีเพื่อนแค่นี้เหรอ ล่าสัตว์ฉันต้องการเนื้อสัตว์ป่า ยอมรับไปเดี๋ยวเอามาให้นะเพื่อน กระต่ายฉลาดการยิงสัตว์นักล่าเอามาให้หมดเลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทีเดียวเลย เออทำทำทำได้ทำได้แค่สองอย่าง ก่อนอื่นเราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เรามีเหรอจะอ้อมเราลัดไปเลยรถของเรามันเจ๋ง ข้ามมาได้ <laughs> ยังชนอยู่ รถของเราตามได้ทุกที่ แอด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  แถวนี้ แถวนี้จะมีสัตว์เหรอ จุดสีน้ำเงินก็คือ กระต่าย ยังไม่เห็นสักตัวเลยกระต่าย เฮ้ยนั่นไงตัวอะไรขยับอยู่ตรงนั้น ยิงจากตรงนี้จะตายไหมน่าจะหัวนี่ไงโดนโดนจังๆโดนจังๆหัวกระต่าย เอ่อเก็บ ต้องเปลี่ยนเป็นมือก่อนด้วย <laughs> ได้มาแล้วเนื้อกระต่ายส่วนสัตว์ชนิดอื่นถ้าจำไม่ผิดข้างล่างมันจะมีเยอะกว่าข้างบนนะ ลงตามทางไปแล้วกันเผื่อเจอ โอ้ ไม่ทันถึงไหนชนก่อนแล้ว ปล่อยให้มันไหลไป <laughs> ไหลลงสู่หุบเหว แอดมันถึงถนนแล้วยังไม่เจอสัตว์ป่าเลยอะ ไอตอนที่อยากเจอนี่ไม่เคยเจอนะ <laughs> ไอตอนที่ไม่อยากเจอนี่เขาเจอเลย เหมือนตอนแรกสุดอะเราเจอหมีเจอได้ไง <laughs> มาได้ไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกวางกวาง กวาง ลงดิ ปืน ตายไหมตายไหมได้ไหมได้กวางไหม เออมันน่าจะเสร็จอยู่นะ กวาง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  นี่ไงโดนโดนทุกดอก <laughs> แยกชิ้นส่วนได้มาทั้งหมด สามชิ้น ได้น้อยกว่าหมีเยอะเลยอ่ะหมีได้ประมาณ สี่ห้า ชิ้น นี่ครับหาต่อไปหาต่อไประหว่างไปร้านเบอร์เกอร์ อืมร้านเบอร์เกอร์สั่งอาหารตรงไหนครับ <laughs> เออสั่งจากไหนได้ไหมฉันเป็นแค่ยามเฝ้าร้านเฉยๆ ไหนต้องไปสั่งที่ตู้ สั่งที่ตู้ อ๋อตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้ สงสัยเขาจะล้างสต็อกทิ้ง <laughs> ไม่มีของเลย ไม่มีของอย่างนี้แล้วก็กลับแล้ว <laughs> กลับแล้ว ไม่มีเบอร์เกอร์กิน เนื้อตอนนี้เรามีประมาณเท่าไหร่เนี่ยสี่ชิ้น นี่เราต้องหาตามป่าครับ ป่า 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 ไม่เชิงว่าเราหาตามป่าตอนนี้เราหาตามเขา หุบเขา บิน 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 บินให้หมด พอพอเอาของมาส่ง เอาของมาส่งก่อน กระต่ายของฉันอยู่เต็มไปหมด คุณช่วยจับมัน แล้วนำกลับมาให้ฉันได้ไหม หรือมาภารกิจมันให้จับมา เรายิงทิ้งไปเลยอ่ะ คิดดู เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน ไม่อยากสู้หน้า สู้หน้าใครไม่ได้ตอนนี้ สวัสดีครับ ผมมาหาตะกร้าใส่เนื้อครับ ตะกร้าใส่เนื้อไม่มี มีแต่เครื่องทำความเย็น มาไปใส่เนื้อก็ได้มั้ง แต่ราคา เก้าสิบหก เราซื้อไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มาดูทำไมเนี่ย ลืมไปว่ามีเงินอยู่ สิบสี่ เหรียญ ก่อนอื่นน้ำมัน น้ำมันเรายังเหลืออยู่ เติมไป <laughs> เติม เติมน้ำมัน โอ้ย เติมไป น้ำมันจะหมด เลยถ้าขี่แบบนี้อ่ะ มันก็จะเติมให้ตลอดหรือเปล่า <laughs> ถ้าขี่ ถ้าขี่ไปด้วย แล้วก็เราไม่เอาถังออก <laughs> เก็บ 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 เดี๋ยวไข่แตก ไข่เหลือห้า เมื่อกี้ไข่แตก ไข่แตกอยู่ตรงเนี้ย หายไปเลย โอ้ย ในที่สุดเราก็มีไข่ทั้งหมด สิบเอ็ด ฟอง โอเค วางหลังรถนี่แหละ ไป ลุย ลุย ตอนนี้ห้าโมงแล้ว ไปขายน่าจะทันอยู่ อุ้ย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 ชนรั้วไม่ได้ <laughs> รั้วมันก็เป็นรั้วไม้นะ แต่ว่าชน แต่ว่าตอนเราชนอ่ะ เราเด้งอ่ะ มันไม่ถูกทำลาย เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันขายยาก ลืมไปเลยว่าตรงนี้มันขายยาก เราต้องเอา เราต้องแบบว่าขนไปทีละชิ้น ทีละชิ้นไปวาง ถ้าเป็นร้านขายของทั่วไปตรงนั้นคือเราเอารถไปวางไว้ได้เลย เพราะฉะนั้นเราไปเติมน้ำมัน แล้วเอาไปขายอีกที่หนึ่ง นี่หยิบมา ติดตั้ง จ่ายน้ำมันมา เงินเราก็น้อยนะ <laughs> เอาตรงๆนะ มันยังไม่เต็มหรอก แต่เงินเราหยุดจ่ายแล้ว <laughs> เงินเหลือ ศูนย์จุดหก โคตรเลยไปอย่างนี้แหละ <laughs> บืนบืน สวัสดีครับ ผมเอาของมาขายครับ จะขายให้หมดเลยครับ เฮ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบหก เยอะอยู่นะ ขายไปเลย ขายตะกร้าไปด้วย <laughs> เฮ้ย น้ำหมดหรือเปล่า อ๋อ ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ เอาละ ในที่สุดก็หมดวันที่สามแล้ว โอ้โห แสงอาทิตย์ยามเย็น มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มืด <laughs> เอาละครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย